วันนี้ที่รอคอยครับ คือวันที่เก็บลำไยครับ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สามสิบสามสิบหกเดือนประมาณสิบเก้าวัน
สามสิบ สามสิบกันยายน
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วนะครับ เมื่อเมื่อคืนก็คือเถ้าแก่จีนโทรมาบอกนะครับ ว่าจะเก็บลำไยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็มีมุมนี้ ที่เราถ่าย ตอนนี้เป็นปุ่มพวงทองใช่ไหมนุช
ใช่ ตรงนี้ลงพวงทองนะคะ
ใช่แล้วก็ลำไยต้นใหญ่นะฮะ ส่วนข้างบนข้างบนนู่นก็จะสูงหน่อยครับ ปีหน้าเดี๋ยวต้องเปิดดงกลางออกนะครับ นี่ฮะ
คือฝนตก
เช้าวันนี้ฝนตกไม่น่าจะได้เก็บหรอกครับ เพราะฝนมันตก หกเดือนสิบแปดวัน
ฝนก็จะมาตกวันที่เราฉีดยา
เก็บลำไยพอดี
วันที่เราเก็บลำไย
นะครับ
วันที่เรา เละพอควรนะคะ
ไปละ
ฝนมันตก
ใช่ครับ แต่สีเรื่องสีนี่โอเคเลยแหละฮะ
หืม สีสวยไม่มีเน่าเลยเนาะ
สีสวยครับ สีสวย
ครับสุกหมดแล้วครับ ฝนก็ตก
ตกอยู่นะฮะ
พายุเข้าวันเก็บลำไย
ครับ เก็บลำไยพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเก็บบรรยากาศตอนเป็นลูกมาฝากดีกว่า
เออเอา
ตอนที่เก็บมาตะกร้าครับ
ถ่ายก็ยากมาก็น้องจ้ะ
ลงตะกร้ามาฝาก อันนี้กำลังเดินเช็คอยู่นะครับ เดินดูของอยู่
ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ออกในฤดูเนาะ
ใช่ครับ
ออกในฤดูเยอะอยู่
ลำไยในฤดูเยอะเลย
แล้วก็เลยเราก็เลย ลาดส่งไปเลย
ใช่ครับ
มันก็เลยบางต้นก็เลยจะออก
ออกแหว่งแหว่ง
อันไหนที่มันเคยเป็นดอกแล้ว
ใช่ออกแหว่งแหว่งเลยฮะ
มันก็จะแหว่งหน่อยนะคะ
ตัวนี้ลูกเยอะเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยครับอันนี้โดนน้ำนะครับขนาดโดนน้ำเนี่ยนุช
เพราะฉะนั้นลำไยใครที่ ออกในฤดูนะคะ
นุช เอาไปโดนน้ำ
จ้ะ อ่า ก็สามารถทำสารซ้ำได้ มันก็จะออก แต่ก็ยังดีกว่า
ใช่
จะออกประมาณนี้
ดีกว่าพัก
ดีกว่าพัก
ใช่ แล้วก็คือส่วนใหญ่มันจะออกจากข้างบนข้างบน เพราะว่าเราฉีดสามสิบ สิบ สิบ กับท็อปเอ็นไว้นะครับ
ใช่
อัตราสูงเพื่อให้มันกลืนให้ให้ให้ใบกลืนดอกนะครับ ก็ได้มาแก้ไขมาเก็บในฤดูไปประมาณเจ็ดแปดร้อยโลเหมือนกันนี่โดนน้ำนะครับ
นี่ขนาดโดนน้ำมันเนี่ย
อันนี้ที่ไม่โดนนะฮะ ไม่โดนก็อีกสีหนึ่งนะครับ นี่คือโดนน้ำ นี่ฮะ อย่างเงี้ยเงี้ยไม่โดน นะครับนี่ไม่โดนน้ำลำไยที่พักปีมาที่ผมบอกว่าพักปีอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันต้องทำเพราะว่ามันชอบออกมาเป็นคล้ายๆดอกสะเดา พอดอกสะเดาได้อัตราการติดรุ่นนี้จริงๆต้องบอกว่ามีนาปีนี้ ปีที่แล้วก็คือที่ผมบอกในไลฟ์ก็คือทำยากมากนะ ทำยากใครผ่านมาได้ก็คือสุดยอดแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ติดนะฮะ ออกดอกจะไม่ติดนะครับ
อืม
ดูฮะ ลักษณะการติด
ติดพราว
ชายติดพราวๆออกมานะครับ ไปดูติดพราวๆ
ๆอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ลูกก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
กล้องเขาโฟกัส
เดินมาฝั่งนี้ไหม
แสงไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ตัวจริงสวยมาก
ใช่ครับ
เออ ตก นู่นปีนี้ก็จะย่นต้นให้เหลือสักครึ่งหนึ่งก็พอเพราะว่าสูงจัด
ใช่ครับ นี่ฮะ
เห็นใจคนเก็บเลย
เปิดไมค์ยังครับนุชไมค์ดังปะข้างหลังอะ มานี่ดูดูที่ไม่เปียก
อืม สวยใหญ่ดก
ครับ
หนักกำลังหนักเลยเนาะ
นู่นฮะนู่นดูนู่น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 ดูเป็นพวงพวง
อันนี้หกเดือนยี่สิบวัน
เนี่ยครับต้นใหญ่ต้นใหญ่
ใหญ่ใหญ่จัดอะใหญ่จัดค่ะโอ้ยร่วงกองพื้นเลย
ต้นใหญ่เลย ตรงนี้ร่วงมนุษย์ กองพื้นแล้วเอาแล้วว่าเป็นท็อปหรือเปล่าวะเพราะปกติแล้วลำไยอ่ะมันจะต้องร่วงที่พื้นนะครับเวลาเราดูก่อนเก็บเนาะเราดูง่ายๆเลยว่าถ้ามันร่วงแบบนี้รู้ดู ร่วงแบบนี้แสดงว่าต้องเป็นโรคครับแล้วส่วนใหญ่มันจะร่วงแบบนี้คือต้นใบแก้วแต่เรามาวิเคราะห์ดูว่ามันร่วงจากอะไรนะครับ อ้าวนี่มันเป็นลำไยในฤดูนี่หว่า
ลำไยในฤดูนะคะ
ที่ที่มันเก็บไม่หมดครับมันก็เลยต้องสลัดลูกทิ้ง
เออ ที่ที่เราบอกว่าเราให้คนงานเก็บไปได้ประมาณตันหนึ่งเนี่ยค่ะ
ใช่
นี่ไงที่มันแหว่งแหว่งที่มันไม่ออก
ครับนี่คือในฤดูเนี่ย
มันเกิดจากในฤดู
มันมันหล่นลงมา
นี่ที่เก็บไป
เนี่ยดูเศษดิเห็นไหมกิ่งหักหักลงมาเนี่ยให้คนงานเก็บ
ไม่เห็นมันจะแตก
ครับ
เก็บไปแล้ว
ผมก็ มาถ่ายคลิป้บ้าหอบฟางหอบดูดิฮะ
โอ วันนี้ถ่ายยากมากค่ะ รูปอาจจะออกมาไม่สวย
ใช่ ดูฝั่งนี้ไหม
เพราะว่าฝนมันตก
อันนี้หลอกหลังนะเนี่ยแต่โตแล้วล่ะแต่ลงตะกร้าได้แล้วแหละ
เพราะฉะนั้นเราทำลำไยมาตั้งแต่ลำไยเล็กๆนะคะ จนมันโตป่านเนี้ย
ชอบถ่ายกับต้นลำไยต้นนี้รู้สึกว่าตัวเล็ก
มั่นใจได้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ
<laughs> นู่นนี่ กระดกระดาครับ
กรกฎาอ่ะ หันมาดูกรกฎา
กลางกรกฎาครับ
ค่ะ ดกเกินไป ดกเกินไป เนี่ยค่ะ ใครรูดดอกแรกไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวดอกหลังติด ผ่าดอกทุกๆเจ็ดวันนะคะ ด้วยสูตรเราวานแม็กซันด้วย
ได้ยินเสียงเหมือนรถคนงานมาแล้วมั้ง โอ้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศตอนเก็บลูกลำไยมาฝากเดี๋ยวจะต้องปล่อยให้คนงานเขาจับบงจับเบอร์อะไรไปแล้วก็รอแห้งแล้วก็เก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีภารกิจไปส่งลูกอีกแล้ว
จ้ะ
นะครับช่วงนี้ต้องไปส่งลูกซ้อมดนตรีครับปิดเทอม นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ไม่เดินออกไปทางไหนลองไป
คือสายเก็บเรานี่ไม่ต้องเฝ้าเลย บางปีไม่อยู่ด้วยซ้ำ
คือคือต้องบอกอย่างนี้ครับต้องบอกว่า นับตะกร้าผมก็ยังไม่ได้นับเลยนะครับ
แต่กล้าก็เขาทำให้เสร็จไม่เคยเลย
ไม่เคยนับมาสองสามปีแล้วครับใช่เจ๊ส่งบินมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ